เช้านี้ที่รุสตานะคะ เราจะพาทุกๆคนไปเที่ยว
ลูกน้องเขาไม่มาสักคนค่ะ
เอา
เบิ่งให้ได้เด้อเบิ่งให้ได้เด้อมึงสิกินน้ำหอนเร็วเถือกูนะ
เอา
ห่วย
กับไกด์คนสวยนะคะ นี่คือไกด์มือหนึ่ง
ให้มันกินไม่มีละใครอยู่หน้าอยู่หน้าก็เฝ้ากระติกด้วยนะคะ
ฉันนั่งหน้าได้ไหม
กี่วันเลยพี่ถึงจะไม่
พี่มานั่งหน้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
หน้านั่งกับพี่เจี๊ยบก็ได้
สวัสดีค่ะ
มันเหลือใครอีกอ่ะ
โบนิตาพาเที่ยว
ความวุ่นวายนะคะ
โอ้ย
ความวุ่นวาย
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะสวยสุดมาช้าสุดราชรถเลยหน้าบ้านเลยนะคะ
นี่เป็นจุดแรกที่เราแวะกันนะคะ สถานที่ที่คุ้นเคย อากาศดีมากเลยจ้า และดิฉันก็ยังไม่เคยลงไปตรงนั้นนะคะ และแล้วเราก็มาถึง Kazbegi ไงค่ะ
ลูกนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ และเป็นภูเขาที่สวยมากนะคะ
ที่สุดในจอร์เจีย
หรือเปล่าไม่รู้
ก็อาจจะยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ และเรามากับใครคะ
และเรามากับ
ไม่โฟกัส
มากับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแคทเรียนะคะ
กัปตันอะไรนะ
ไปดูวิวกันดีกว่าค่ะ
แจ็คสเปโร่
สวยมากเลยอ่ะ
ตาเดียวเหรอ
โอ้โหวิวนี้คือดีมากแม่ วิวนี้คือสวย คือจึ้งมากดูสิ เออ
มูน่าไปถ่ายรูปน้ำอูฐปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิพายังไปเบิ่ง
เขาขี่หมาบ่อยเหรอนะบ้าได้ขี่อูฐไง
เออสิไปใส่สิพาฉันไปใส่
ไปขี่อูฐจ้า
ไปคิวเหรอ
ขี่อูฐอาชิเตโรโย
เออเพิ่งเพิ่งเห็นยายเบียร์อยู่ในคลิปนั้นเนี่ย
บอก
เออใช่
สวัสดีค่ะเพจ FriendTrip มาแล้วค่ะ
เออ เออ ยังไงคะ
ฮะ
ยังไงคะ
ก็ อ่าตอนนี้เพื่อนๆเขาก็กำลังเตรียมอ่าขึ้นรถอ่าเขาเรียกว่ารถโฟร์วิวนะคะ
อืม
เพื่อที่จะขึ้นไปโบสถ์เอ่อ เกอเกติ
อืม เออ
แล้วก็ ส่วนเรานะคะที่ไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเราไปมาบ่อยแล้วค่ะแต่เราจะไปถ่ายรูปกับอูฐนะคะ
เออ เออ
น้องอาชิเตโรโย
เออ โอ้ยดูหน้าเหมือนกันมากเลยดูสิเอ้า my god ดูสิโอ้ยิ่งซูมยิ่งใกล้ my god อุ้ยน้องค่ะ เออ อืม ท้าทายน้องหน่อย อุ้ยเขาจับได้ จับได้ อุ้ย
I just want to make a content.
Try to touch.
ใช่ไหมแม่
Can touch.
โอเค
มันไปขังแล้ว
ขอรูปสิ
แป๊บนึงนะคะ ทุกคนใจเย็น
โอ้โห แล้วที่นี่คือสวยมาก
ทางข้ามมันจะฟ้าแดดนี่คือ
กับนี่ค่ะ หัวหน้าทัวร์เรา ถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่คือชื่อโรงแรมนะจ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ ถึงโรงแรมแล้ว เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ อ่าในโรงแรมนี้นะคะก็จะมีงาน handmade มานำเสนอขายให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
เออ
นี่ค่ะก็คือเป็นเสื้อ handmade นะคะ เขาทำจากชาวบ้านในเอ่อแถบเมือง Kazbegi เป็นคน
เออ
ถักงาน handmade นะคะ
เออ สวยนะ
แล้วก็จะมีหมวกแล้วก็ขายครบเซตด้วยค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
อะไรจ๊ะ
คนที่ไม่พร้อมเขาก็รับขายเป็นเซตนะคะมีหมวกมีอะไรนะคะกันหิมะในโรงแรมมีขายช่วยชาวบ้านอุดหนุนนะคะ
เออ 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 พาไปดูข้างนอกหน่อยปะไปดูข้างนอกค่ะ
ตอนนี้ก็คือวิวข้างนอกทางนี้เลยนะคะ
เออ เออ
นี่ค่ะ โรงแรมของเรานะคะวิวข้างนอก เดี๋ยวเราจะรีวิว
อุ้ยวิวสวยมาก เจ๊
เอ่อเราจะรีวิวอ่าอ่าสระน้ำให้ด้วยนะคะ
เออ แล้วเราจะไปสระน้ำกันตอนไหน
เอ่อช่วงค่ำๆนะคะ เราจะมีสั่งจากุชชี่แช่น้ำร้อนนะคะ
เออ อ่ะ
ดูนะคะ
แช่น้ำร้อน เออ
รู้ไหมคะว่าเราสามารถขึ้นโต๊ะอย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ
ยังไง เออ อ่ะ
เห็นไหมคะ
เอออ่ะ
ค่ะวิวก็จะสวยมาก
เออ อุ้ยวิวแต่วิวสวยจริงนะ
เรายืนถ่ายรูปได้
เออ โรงแรมนี้ชื่ออะไรนะ
อ่า
Step In ใช่ไหม
Step In ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ เราเล่นหิมะได้นะคะ
ว้ายค่ะ สวยมากค่ะ เออ นี่ค่ะ โรงแรมที่เราจะมาพักกันนะคะ และอีกสักพักหนึ่งเราจะไปที่สนามใช่ไหม
ได้ค่ะ
เราจะไปเล่นน้ำใช่ไหม เราจะไปแช่น้ำอุ่นใช่ปะ
เราจะไป แช่น้ำอุ่นนะคะ relax ร่างกายค่ะ
โอเค ไปแช่น้ำอุ่นกันเนาะ
แล้วพบกันนะคะ
เออ นี่แน่
ว้ายสวยมาก
ค่ะนะคะ everybody ค่ะ
สวยมาก
อุ่นมาก
เป็นสระน้ำอุ่นเหรอคะ
สระน้ำอุ่นจ้า
เลิศมาก
เป็นสระอุ่นค่ะ
สวยนะเนี่ยกลางคืนอะ
เอามาบ้านน้ำค่ะ
<laughs>
ว่ายน้ำค่ะ
อุ้ยน้ำอุ่นดีเวอร์
เมื่อวานน่ะเป็นไงติ
ว่ายเป็นอยู่แต่ขี้เกียจว่าย
อ๋อนี่ บีมบ้าง
สวัสดีกับเช้า วันที่สองของความวุ่นวายนะคะ ที่ Kazbegi กับโรงแรม Step In นะคะ กับ ดูสิ รกมาก my god เอาหนึ่งสองสามอยู่กับตากล้องเรานะคะ
แล้วถ้าใส่สองฟอง
ซินเจียยุอีนะคะ เช้านี้ เป็นไงจ๊ะ กัปตันสไปโร่ ตาแล้วโอ้ my god เป็นไงบ้างคะคุณพิรพัฒน์
เลิศทริปนี้เลิศมากเลยค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
มันต้องนอนสองคืนโบนาเอ้
อ๋อ
ใช่ไหม
ย
ใช่มันไม่พอ
ใช่นี่ก็ว่ามันไม่พอ
เราต้องมาแบบว่าสองคืน
นี่ก็ว่าต้องใช่นี่ก็ว่าต้องนอนสองคืนเนาะ
เราต้องรีบกลับอ่ะ
กล้องมายืมก่อนยังไม่ได้รูป
อะไร เอาจะจะจะยืมกล้องเหรอ
อีที่บิมใส่ให้อ่ะ
โอ้ my god ยายจ๊ะ
อยู่ไหนจ๊ะ
ที่ไหนคะ
นี่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนจ๊ะพูดสิจ๊ะ
อยู่ไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะเฟซเพนทิปของเราวันนี้ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นนอนกันนะคะ
เออ เออ
แล้วก็เอ่อวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราออกจากโรงแรมแล้วนะคะก็คือ
โรงแรมอะไรคะ
โรงแรมเอ่อสเต็ปอินนะคะ
Step Inn นะคะ
สวยมากวิวดีมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไป ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่สกีรีสอร์ท Gudauri กันนะคะ
แต่เราจะไปขึ้นกระเช้าใช่ไหม
แต่ก่อนไปเราจะไปขึ้นกระเช้านะคะ เพราะฝั่งเราอาจจะขึ้นทางเอ่อโกบิที่เขาเรียกว่า cable car ฝั่งโกบิหรือไม่ก็อาจจะไปขึ้นตรงที่ต้นทางนะคะ
มาแล้ว
ยังไม่ยังไม่บอกว่าเราจะขึ้นทางไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ใช้เวลาทั้งหมด
อ่าสามสิบนาทีสามสิบนาทีจาก
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณเราจะมานั่ง cable car กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอ่อ cable car อันนี้เป็น cable car ตัวใหม่นะคะ
ไม่ใช่ตัวเดิม
ซึ่ง
ตัวใหม่ค่ะ
ตัวใหม่ค่ะที่เปิดอยู่หน้าโรงโรงโรงงานเอ่อโกโกบิน้ำแร่โกบินะ
เหมือนเดิมเมื่อปีที่แล้ว
อ่าเออใช่นะน้ำแร่โกบีเนาะ
นั่นคือน้ำแร่โกบินะคะ และก็เขาจะเปิดตั้งแต่สิบ
เออ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง
โมงเช้าจนถึง สิบเอ็ด
เอาเฮ้ย ดูใน Google มันสิบเอ็ดโมง
เขาจะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่อันนี้จากฝั่ง
ในสถานีจากจากฝั่งทาง Kazbegi นะคะ
ใช่ไหมอ่า
ที่เขาเรียกว่า station โรงงานโกบินะคะ น้ำแร่โกบิของของจอร์เจียนะคะ แล้วก็เช็คค่าขึ้นก็คือ สี่สิบห้า ลาลีนะคะ เราสามารถไปได้ทั้งหมด สี่ station นะคะ
โอเค
จนไปถึง Gudauri New นะคะ
โอเค
ไปกัน
จากฝั่ง Kazbegi นะคะ เราก็จะนั่งขึ้นไป Gudauri แล้วหลังจากนั้นเราจะลง
ใส่เหรอลายเสือ
เราจะ
ลง Gudauri ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Gudauri
เราจะไม่ได้ลงที่นี่เนาะ
ไม่ค่ะ
ใช่เพราะเราจะกลับทบิลิซี
ใช่
เออเราจะกลับทบิลิซีทางนู้นเนาะเราจะให้คนกลับไปรอที่ Gudauri เนาะ
เลยนะคะว่าใครมา station นี้เตรียมกล้องถ่ายรูปให้ดีนะคะ
เพราะว่าอะไร
สวยมาก
โอเค
มีวิวพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาให้เราได้ดูเลย
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บื้อ
ต้องเก็บบัตรตัวนี้ไว้ให้ดีๆนะคะถ้าเราไม่เก็บบัตรตัวนี้ก็คือถ้าหายก็ต้องซื้อใหม่ ซีวิวนะคะเป็นจุดที่ที่ที่สองนะคะที่เห็นยอดเขาที่มีความสูงมากกว่า สองพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ
สวยมาก
เดี๋ยวนี้แหละ
ชนีแก่ สวยมากเลยวิว คือวิวที่นี่สวยมากนะคะ ซื้อ ตั๋ว ขึ้นกระเช้าประมาณยี่สิบลาลี่นะคะ ขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็จะมีร้านอาหาร เต็มไปหมด เห็นไหม สวยมาก
มาพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่เมืองไหนของประเทศจอร์เจียกันนะคะ
เป็นแล้ว
วันนี้เพจFriendTripก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะบ๊ายบาย